สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARCPOSHTales นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ จะมีอะไรเกิดขึ้นภายใน 7 วันนี้เนาะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านนะคะ ขอเปิดไพ่ตัวตนของคุณก่อนเนาะ มาค่ะตัวตนของคุณ ไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และใบที่ 4 ใบแรก Silver Lining Hope is over Mercy After the rain The second blood, the second bloom The sacred water The Great Mother ใบแรกนะคะ เกี่ยวกับคุณในสถานการณ์ที่ไม่ดีเนาะเราก็จะสามารถที่จะมองเห็นความหวังในนั้นได้อะ Silver Lining อะค่ะ ความหวัง Hope is over มันผ่านพ้นไปแล้วเนาะ Mercy จะได้รับความรักความเมตตา After the rain ก็หลังจากฝนตกแล้วก็จะมีรุ้งเสมอเนาะ ใบที่ 2 คือ The Second Bloom จะเป็นโอกาสครั้งที่ 2 เป็นความเป็นไปได้ใหม่ๆที่จะเข้ามานะ ในชีวิตของคุณโอกาสใหม่ๆ ไพ่ใบที่ 3 The Sacred Waters น้ำศักดิ์สิทธิ์ การเติมเต็ม สุขภาพ แล้วก็การดูแลตัวเอง ไพ่ใบที่ 4 The Great Mother ยอมจำนนต่อสิ่งลึกลับ แล้วก็เชื่อมั่น เชื่อใจ ดูแล้วนะคะ เหมือนคุณจะประสบกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยดีนักนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจออะไรอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นเชิงเนกาทีฟอะ สิ่งที่เจออยู่เนาะ แต่ว่าเขาบอกเลยว่า คุณต้องมีความหวังในสถานการณ์นี้ที่คุณเจออยู่อะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีเนาะ ก็คุณก็จะมองเห็น positive ความหวังอยู่ในนั้นนะคะ ทุกอย่างมีสองด้านเนาะในสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีนัก แต่คุณก็จะมองเห็นความหวังโอกาสอยู่ในนั้น แล้วก็คือมันก็จะจบลง จบลงแล้วด้วย is over ในสถานการณ์นี้เนี่ย มันอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้นะ ที่คุณเพิ่งผ่านไป ที่เพิ่งจบลงอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะคุณถึงแม้ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่นะ แต่คุณก็มองเห็นสิ่งดีๆในนั้นน่ะ มีความหวัง แล้วมันก็เลยสามารถที่จะยึดความหวังนั้นไว้อะค่ะ แล้วก็ใช้คำว่าได้ผ่านประสบการณ์นั้น แล้วก็เหตุการณ์นั้นมันก็จะจบลงไป แล้วคุณก็จะแบบมีความสุขหลังจากฝนตกแล้วอะ ฟ้ามันก็จะใสอะ ฟ้ามันก็จะสว่างอย่างนี้เนาะ แล้วโอกาสครั้งที่สองก็จะมาถึง มันจะมีความเป็นไปได้ใหม่ อะไรบางอย่างที่คุณแบบรอคาดหวังถึงอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบนั้นนะ แล้วก็จะมีการดูแลเติมเต็มตัวเองสุขภาพอะค่ะ กลับมาใส่ใจสนใจดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ หลังจากผ่านพ้นประสบการณ์ที่แบบฝนพรำเหลือเกิน ฝนตกฟ้าคะนองดูเปียกไปหมดเลยน้ำท่วมเลยเห็นไหมคะเนี่ย แต่ว่าคุณก็จะผ่านมาได้เนาะ เพราะว่า after the rain หลังจากฝนตกอะฟ้าก็จะใสเสมอเนาะ ฟ้าใสแล้วเป็นยังไง ก็ได้โอกาสครั้งที่สองเลยไง ความเป็นไปได้ใหม่ๆก็จะเข้ามา หลังจากนั้นนะคะ คุณน่ะก็จะหันกลับมาดูแลใส่ใจสนใจตัวเองในเรื่องของสุขภาพด้วยเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ The Great Mother ใบนี้ก็แปลตรงตัวเลยเนาะ Surrender to the mystery trust เหมือนคุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ก็ปล่อยให้ท่านนำทาง เราไม่พูดถึงศาสนาเนาะ ก็ไม่ว่าจะคุณจะเป็นศาสนาใด คุณนับถืออะไรอยู่ หรืออะไรแบบนี้ ก็คือคุณเชื่อในสิ่งไหนก็ใช้คำว่าวางใจเนาะ วางใจ ยอมจำนนต่อสิ่งลึกลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่น วางใจให้กับท่านในสิ่งที่คุณนับถืออะค่ะ ปล่อยให้ท่านนำทางคุณ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเนาะ โอกาสครั้งที่สองมาแล้ว ดูแลตัวเอง แล้วก็วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคค่ะ แล้วเรามาดูกันนะ สำหรับไพ่ทาโร่ The Light Seer Pocket กันว่าพี่ไพ่ทาโร่จะบอกคุณอะไรบ้างเนาะ เรื่องราวภายใน 7 วันของคุณ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของทุกท่าน มาค่ะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันนี้ พี่ไพ่ช่วยบอกที ภายใน 7 วันนี้นะคะ มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 และใต้สำรับ ใต้สำรับเป็น 7 ไม้ ใบที่ 1 นะคะ เป็น Page of Wands เนาะ ใบที่ 2 เป็น King of Swords ใบที่ 3 เป็น 10 ไม้ ใบที่ 4 เป็น King of Cup ใบที่ 5 เป็น The World แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น Seven of Wands เรามาดูไพ่ใต้สำรับเนาะ 7 ไม้ 7 ไม้ ใบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าดูแล้วมันปกติแล้ว 7 ไม้เนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้กับอุปสรรค ความท้าทาย แข่งขัน แต่ว่าคุณลอยตัวตามหน้าไพ่เนาะ คุณอะลอยตัวเหนือปัญหาเหล่านี้แล้วอะเห็นไหมคะ แล้วคุณก็มีเนี่ยเหมือน solar plexus อยู่ตรงนี้เลย ดูแล้วแบบไม่ว่าอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว เพราะว่าไพ่ตัวตนอะของคุณอะไพ่ใบแรกเลยเนาะ โอ้ขออภัยเดี๋ยวขยับลงมานิดนึง ก็เป็น after the rain อ๋อก็คือฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ แล้วก็คืออ่ะดูเลยหนึ่งใบที่เป็น Major Arcana คืออะไร The World เลยนะคะ The World เนี่ยคุณเป็นคนครบพร้อมของธาตุทั้งสี่ คือความสุขมันเข้ามา คุณจะประสบความสำเร็จ อาจจะได้ไปต่างประเทศด้วยก็ได้เพราะเขาเป็น The World เนาะ แล้วคือดูไพ่ใบแรก Page of Wands เด็กไม้ เป็นการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เห็นไหมคะ ใบที่สองของ Oracle อ่ะ ก็เป็น Second Chance New Possibility โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามา นี่เลยเขาก็ออกมายืนยันเนาะว่าจะเข้ามาจริงๆด้วย แล้วคุณน่ะ ก็จะได้ต่อยอดเนี่ยทำสิ่งเนี้ย ได้ลงมือทำแบบกระตือรือร้นด้วยเห็นหน้าไพ่ไหมคะ โทนสีของไพ่ก็เป็นสีเหลืองด้วยเนาะ แล้วก็อากัปกิริยาของบุคคลในภาพอะค่ะ ก็มีความสุขในสิ่งที่ได้ลงมือทำ โอ้ไพ่ใบต่อมาเป็น King of Swords King of Swords คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ชัดเจน ทำอะไรทำจริง ไม่ล้มเลิก กลางคัน แบบมุ่งมั่นทำแบบ ทำไปเลยอะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะ เนี่ย มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ลงมือทำอย่างกระตือรือร้น ทำแบบไม่ล้มเลิกกลางคัน กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็ไพ่ใบที่3เป็นไพ่10ไม้ 10ไม้คือ คุณน่ะก็แบกภาระเยอะนะ งานหนัก แต่คุณก็แบบไม่กลัวเลยอะ เพราะคุณก็เดินทางมาไกลแล้ว มันใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เห็นไหมคะ แล้วคุณก็ไม่ได้เดินทางคนเดียว คุณมีน้องวัวไปด้วย ถึงแม้ว่าจะแบกสัมภาระ แต่คุณก็ไปด้วยกัน มีเพื่อนร่วมทาง แล้วใบต่อมา King of Cups King of Cups ในที่นี้เนี่ย ก็มีเห็นไหมคะ เหมือนลำแสงออกมาจากจักระของหัวใจอะ จากตรงนี้เนาะ เป็นลำแสงที่แบบเหมือนแบบพุ่งออกมา เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีอะ เรื่องความสัมพันธ์ไม่มีปมในเรื่องของการรับการให้แล้ว เพราะว่าดูแล้วเป็นคนที่แบบ เพราะไพ่ถ้วยอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกอยู่แล้วเนาะ และยิ่งเป็นคิงถ้วยอ่ะ เหมือนเป็นคนที่แบบ ทำไมมองเป็นนักฮิว ออกมาเยียวยาผู้คน เพราะว่าคุณเป็นคิงอ่ะ King of Cups แล้วก็มีเรือ ในหน้าไพ่มีเรือ เหมือนจะได้เดินทางไกลด้วย คือคุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะ ควบคุมอารมณ์ได้ดี แล้วก็ดูแล้วแบบจะได้เดินทางไกลอ่ะ แล้วแบบมาต่อกับไพ่ The World เลยก็คือต่างประเทศอ่ะ อาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะ เพราะว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา โอกาสใหม่ๆตรงนี้อ่ะ คือเราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าเป็นสายงานของคุณ หรือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆเลย ที่แบบไม่เคยทำมาก่อน อะไรแบบเนี้ย แต่ดูแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าใบสุดท้ายอะค่ะ ใบเนี้ยเขาบอกให้คุณอะยอมจำนนกับสิ่งลึกลับให้เชื่อใจ แล้วดูไพ่นี้สิ มันเป็นเหมือนแบบทางศาสนาสังฆราชาประมาณนี้ค่ะ ก็คือไว้วางใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ โอกาสนี้เข้ามามันอาจจะทำให้คุณน่ะได้ไปไกล เห็นไหมเดินทางมา เดินทางไปต่อ ไปไกล อาจจะถึงขั้นต่างประเทศเลยก็ได้เนาะ เนี่ย โอ้ อาจจะเป็นไปได้เลยนะ ภายใน 7 วันนะคุณ เร็วมาก มันอาจจะไม่ได้เดินทางโดยทันที แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้แล้วว่าแบบ ฉันจะได้ step ต่อไปอ่ะ จะได้เดินทางไกล ตามหน้าไพ่มันว่าอย่างนี้เนาะ โอ๊ย ตื่นเต้นแทน มาค่ะ มาดูอีก 5 ใบเนาะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่ไพ่ช่วย connect บอกเพิ่มเติมอีก 5 ใบภายใน 7 วัน ของคุณ ใบที่ 1 โอ้โห ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 และไพ่ใต้สำรับ มาขยาย5ดาบกันหน่อยเนาะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอขยาย 5 ดาบหน่อยค่ะ 5 ดาบเป็นคิงเหรียญ สำหรับสำรับที่ 2 เนาะ ก็มี The Judgment 5 ถ้วย The Lover Death and Rebirth 2 ไม้ 5 ดาบ แล้วก็เปิดเพิ่มเป็น King of Pentacles ดูไพ่ Major Arcana ก่อนก็คือ The Lover Death and Rebirth เนาะ ดูแล้วก็จะเกี่ยวเนื่องกับความรัก ทำไมดูแล้วแบบเซตแรกเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาคุณก็ลอยตัวแล้วเนาะ แล้วก็มุ่งมั่นได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาต่อยอดกับสิ่งนั้น ทำอย่างไม่ลังเลอย่างต่อเนื่อง เดินทางมาไกลแล้ว มีเพื่อนร่วมทาง แล้วก็ใบนี้ก็คือเป็นคนที่มีความสมบูรณ์ทางอารมณ์อะเนาะ มีความมั่นคงทางอารมณ์ แล้วดูแล้วเหมือนก็เดินทางมา อันนี้ก็ยังเดินทาง แล้ว The World ก็คือเดินทางต่อ อาจจะไปต่างประเทศอะ มีความแบบสำเร็จ รออยู่อะ ดูแล้วเป็นในลักษณะของเรื่องการงานเนาะ แต่พอมาสำรับที่ 2อะค่ะ ดูแล้วอะเหมือนแบบใบแรกอะ Judgment อะ ไพ่ใบนี้อะมันเหมือนการปลดปล่อยจิตวิญญาณจากหน้าภาพเลยเนาะ เหมือนคุณน่ะได้แบบปล่อยตัวตนให้เป็นอิสระจากกรอบอะไรบางอย่างที่เคยขังคุณออกไปอะ ที่เคยขังคุณเอาไว้ ขออภัยค่ะ ที่เคยขังคุณเอาไว้ อาจจะเป็นเรื่องความรักมาก่อนหรือเปล่า ความรักที่แบบ คุณรู้สึกว่ามัน ไม่ เหมือนโดน ความรักมันไม่ค่อย work อะเนาะ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เหมือนโดนกักขัง แล้วก็ยังรู้สึกเสียใจ ผิดหวังในความรักอะ เพราะว่า5ถ้วยติดกับ The Lover นะ มองว่าเป็นในลักษณะของการ เสียใจอะ เสียใจกับสิ่งนี้ เสียใจกับความรักครั้งนี้ แต่ว่ามีทั้ง Judgment แล้วก็ Death and Rebirth เข้ามาค่ะ คิดว่าคุณน่ะจะผ่านความเศร้าโศกเสียใจหรือความ ผิดหวัง ในความสัมพันธ์นี้ไปได้เนาะ เพราะว่าดูสิไพ่ใบนี้ก็ยังสองไม้เนาะ แล้วก็มีลูกโลก เนี่ยคุณดูแล้วเหมือนก็ต้องได้ไปไหนสักที่นึงเนี่ย น่าจะเป็นต่างประเทศด้วย เพราะว่ามีลูกโลกขึ้นมาเนาะ จากเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณแบบยิ่งตัดสินใจได้เลยว่าแบบฉันจะไปละ ฉันเดินทางแล้ว ฉันวางแผนแล้วว่าฉันจะไป ออกจากจุดเนี้ย อาจจะแบบถึงขั้นไปพักใจที่ต่างประเทศหรือแบบย้ายไปเลยก็ได้นะ อาจจะไปเที่ยวก่อนดูลาดเลา หรือว่าแบบตัดสินใจ มุ่งหน้าไปเลยไหนๆก็ทางด้านการงานก็มีโอกาสไปแล้วก็โอเคอยู่ที่นี่แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรให้จะต้องแบบ ใช้คำว่าเป็นห่วงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไปเลยจ้า แต่ว่าใต้สำรับเนี่ยมัน เป็นห้าดาบเนาะ 5ดาบเนี่ยมันเป็น ใต้สำรับมันเป็นแค่ ว่าไพ่5ใบนี้จะเป็นแนวไหนดูแล้วคุณก็จะแบบมีความจากหน้าไพ่เนาะ อาจจะมีการแบบ ทะเลาะวิวาท เพราะว่าเขาดูแล้วแบบเขาแบบโอ๊ยปวดหัวแบบ มีเรื่องมีราวมีอะไรแบบเนี้ยไม่อยากฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าแบบชนะคะคานไปแล้วก็ไม่ได้มันก็จะไม่ได้อะไรกลับมาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยแบบ จบความสัมพันธ์นี้ไปเลยดีกว่า แล้วฉันก็จะกลายเป็นคนใหม่ คนใหม่ แล้วก็เนี่ยไพ่ The World กับ สองไม้อะเขาตรงกันเลยอะมันก็แบบ ดูแล้วอย่างที่บอกเนาะว่าไปแน่ ไปเลยจ้า ไปแล้วอะไร ไปแล้ว King of Pentacle มา ถึงแม้ว่าจะขยาย5ดาบเนาะ แต่ว่าคือเขาก็ยังเป็นใต้สำรับเนาะที่จะขยาย ดูแล้วเนี่ย พอคุณตัดสินใจที่ไปแล้วอะ จะได้อะไร ความมั่งคั่งมั่นคง ได้เลยนะ จะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตหรือจริงหรือบางทีอาจจะไปเจอ sugar daddy เลยก็ได้นะ อันนี้ก็ว่าไปตามลักษณะหน้าไพ่ที่แบบว่า แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมี คนใหม่รออยู่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นการอ่านดวงแบบ random นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าพลังงานนี้มันแบบตรงกับเราก็รับไป ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเว้ย ผ่านไปได้เลยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางส่วน ที่แบบมันจะเป็นข้อความของคุณก็ได้ คุณเลยได้มาเข้ามาดูเนาะ อ่ะ สรุปโดยรวมก่อน จากตัวตนของคุณ ตอนนี้คุณเจออะไรอยู่เนาะ สรุปรวมให้ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ มันมีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องฟ้าหลังฝนนะ มันเกี่ยวกับหน้าไพ่ตรงนี้แหละ แป๊บนึง หาไม่เจอไม่เป็นไร ก็คือฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ แล้วมันจะมีโอกาสครั้งที่สองเข้ามา แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอมีโอกาสเข้ามาแล้วใช่ไหมคุณน่ะ ก็จะได้เหมือนแบบ ถึงเวลาที่จะได้กลับมาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ ของคุณเอง แล้วก็ปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางเนาะ Surrender to the mystery trust วางใจค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบบทนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ พอมันจะเป็นคำว่ารักไร้เงื่อนไขเหรอ ไม่ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการวางใจอะ ไม่ว่าจะเมื่อไหร่นะคะ ถ้าคุณเข้ามาในเส้นทางนี้แล้วอะ คำว่าวางใจเนี่ย คุณจะโดนทดสอบอยู่เสมอเลย ว่าคุณวางใจได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า แล้วพอคุณได้โอกาสเข้ามาใช่ไหม คุณก็ยินดีรับมัน ต้อนรับมันกระตือรือร้นในการทำ สิ่งนั้นกับโอกาสใหม่ๆที่คุณได้รับเนาะ ต่อยอดกับสิ่งนั้นไปเลยทำอย่างต่อเนื่อง มั่นคง เห็นไหมคะ แล้วคุณจากการทำคุณต่อเนื่องในที่นี้เนี่ย คุณก็ทำมานานยาวไกลมาก ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แล้วไปเนี้ยก็เหมือนแบบถึงแล้วใช่ไหม แล้วก็เป็นอีก step หนึ่งไปแล้วนะ เพราะเหมือนแบบว่าหัวใจของคุณได้รับการเยียวยาแล้วอะ เห็นไหมคะ มันเหมือนเขาเหมือนในภาพเนาะ เหมือนแบบมีรัศมีออกจากมาจากหน้าอกเขาอะ เหมือนแบบจักระของหัวใจว่า คุณเต็มแล้ว จักระหัวใจของคุณเต็มแล้ว โอกาสใหม่ๆมาอีกแล้ว เนี่ยได้เดินทางเห็นไหมคะ เรือใบนี้เนาะ ก็คือ The World อ่ะ เข้ามา ประกาศศักดาอยู่ทั้งสำรับมีเขา คือ Major Arcana คือ The World ยังไงอ่ะ ก็ได้รับความสำเร็จ ได้รับความสุข คือ The World อ่ะ คือที่สุดแล้วอ่ะ แล้วก็อาจจะไปไกลถึงต่างประเทศด้วยก็ได้ เพราะว่าใต้สำรับอ่ะ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรจะเข้ามาใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะแบกหนักเหนื่อยแค่ไหนใช่ไหม ไม่ว่าจะหนทางจะยาวไกลแค่ไหนอ่ะ คุณก็ลอยตัวกับปัญหานั้น คุณก็มุ่งมั่นที่จะทำ คือแบบ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ The World อ่ะ เออ ประมาณนั้นเลย แล้วพอ สำรับที่สองเนาะ เขาก็บอกเลยว่า ภายใน 7 วันที่คุณจะเจอเนี่ย มัน อันนี้อาจจะเป็น plan เห็นคร่าวๆแล้วว่าเราจะได้ไปอะไรแบบนี้เนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ เนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์ ดูแล้วอ่ะ ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ เพราะว่าจากไพ่ใต้สำรับเป็น 5 ดาบเนาะ 5 ดาบจะมีความปวดหัว ดูแล้วปวดหัวในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็รู้สึกแบบเสียใจ อยู่อ่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเค แล้ว Judgment น่ะ Judgment คือการปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณออกไปจากกรงขัง เหมือนจะแบบ แล้วคือเขาติดกันน่ะ Death กับ Rebirth อะแล้ว Judgment อ่านยังไงก็ยังคงอ่านเหมือนเดิมเนาะว่า อาจจะจบกับความสัมพันธ์นี้แล้วไปต่อ ไปต่อด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณก็มอง แล้วก็คือแบบ คือคุณก็จะมีความมั่งคั่ง มั่นคง เป็นแบบ เห็นไหมคะ เขามองออกไปข้างนอกหน้าต่างแล้วอะ แล้วก็มีลูกโลกอยู่ตรงเนี้ยสองไม้อะยังไงคือคุณมองไปที่อนาคตแล้วอะว่าแบบ เออ ชีวิตนี้ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องจมกับปัญหานี้ อีกต่อไปแล้ว เพราะคุณแบบ พร้อมที่จะก้าวออกมาแล้วก็ เผชิญโลกกว้างแล้วอะใบนี้เนาะ เออ เก่งนะเนี่ย ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนสิ่งที่คุณเจอค่ะ จำไว้นะ after the rain เหมือนพี่ไพ่เขาแบบมาบอก guideline แนวทางแล้วก็ ให้คุณเชื่อมั่นเนาะยืนยันว่า เออคุณน่ะเป็นคนเก่งที่จะผ่านไปได้ แล้วผ่านไปได้ในที่นี้แบบมีความสุขด้วยนะ แล้วก็เป็นคนเก่งที่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่านี่คือชีวิตของฉันความสุขของฉัน นี่คือตัวของฉันและชีวิตของฉัน ฉันเลือกเอง ฉันจะไปทางเนี้ย ฉันจะไปแบบเนี้ย นี่คือความสุข ฉันก็เลือกความสุขของฉัน จะทำยังไงให้ตัวเองมีความสุข เลือกที่จะเป็น แบบปลดปล่อยตัวเอง ให้เป็นอิสระได้ด้วยตัวเองอ่ะ อันนี้เก่งมาก แล้วก็มาดูไพ่ The Angel Answer สิคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณเนาะ ภายใน 7 วันนี้ Angel Answer พี่ไพ่อยากบอกอะไร ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของเพื่อนๆนะ มาค่ะ ภายใน 7 วัน จะเกิดอะไรกับเพื่อนๆ Listen to your intuition เห็นไหม เหมือนใบนี้เลย ใบที่2 Let go ไปเลยจ้า ใบที่3 No need to worry ไพ่ใบที่4 In the near future ทำไมรู้สึกเหมือนแบบว่าจะได้ไปต่างประเทศเลยอะและ success พอละ5ใบ ไม่มีอะไรจะเอ่ย คือเท่าที่ดูเราดูแล้วอะแบบไพ่ทั้ง3ใบนี้เนาะมันเป็นในลักษณะของสไตล์แบบ intuition หมดเลยเนาะดูสิ King of Cups The Great Mother Surrender to the Mystery Trust เกี่ยวกับสัญชาตญาณเกี่ยวกับเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะยอมจำนนต่อท่านแล้วก็วางใจเนาะอันนี้เห็นไหมคะเขาก็ยังออกมายืนยันอีกอะว่าแบบเชื่อสัญชาตญาณภายในของตัวเองเถอะถ้าคุณอยากจะทำอะไรอะก็ลงมือทำไปเลยลุยไปเลยถ้าแบบ plan แล้วว่าแบบมีโอกาสเข้ามาจะไปต่างประเทศถ้ายังลังเลอยู่แต่ดูแล้วตามหน้าไพ่ของไพ่ทาโร่อะก็ไม่ได้ลังเลนะเพราะว่าตามสถานการณ์แล้วดูแล้วแบบก็ใจก็อยากไปอยู่แล้วอะเขาก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลไปเลยจ้าแล้วอีกไม่นานด้วยนะดูแล้วอีกไม่นานจะได้ไป In the near future ไปแล้วเป็นยังไงไปแล้ว success พอเห็นใบนี้แล้วนึกถึง King เหรียญที่เขาออกมาขยาย5ดาบเนาะที่ของไพ่ใต้สำรับอะเขาก็ยังออกมา confirm อีกสำรับหนึ่งแล้วอะจากพี่ไพ่ Angel Answer เนาะว่า success จ้า success ก็ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดู การอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะเช็ค ได้ที่ description ได้เลยนะคะ กำลังสมัคร LINE OA อยู่นะ เพื่อจะได้ติดต่อได้ง่ายๆขึ้นนะคะ แล้วก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจให้กันและกันด้วยนะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วย ชอบอ่านคอมเมนต์ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ ด้วยรัก ARCPOSH Tales ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย